สวัสดีทุกคนพบกันอีกแล้วกับส่องครอบครัวเมซีบรพิพนคลิปนี้กิิภามาเห็ดแกงเงอไมมแบบล่าๆแต่ว่าเซ็เห็ดง่ายๆลองมาเบึงวิธีเห็ดเลยคือประกอบนำกันเลย น,น่้นอไมมต้มสุกแล้วเด้อใช้เวลาต้มประมาณ30นาทีก็จืดแล้วน้อไมมเป็นน้อไมมใหม่อันนี้เขาจะตำข่าเบือข่าเบือก็ประมาณกำหนึ่งสมเกตรกับสิบสิบหน่วยแล้วแต่ความหมักเด้อตัวนี้เด้ออันนี้มันนำยานางเหนียว ก็มีเห็ดเข็มเห็ดหูหนูยอนมักอึยอนมักบวบตอนนี้เมนซีนมูรอวพา,ายมีกระดูกมูก็ใส่ได้ แข้งอน,นี้มานนี่ลองใส่มักแขงบ้างเล็เสร็จ,จำได้ผักขนยงน้ำประเด็กก่อนอื่นมนหฑนเราจะเอาซีนหมูมาขวาก่อนเนอขว่าใส่ไฟกลาง คนคนให้เขากันพอสินหมูไก,ก่ไสุกเขาก็จะใส่น้ำยานางยานนงน้ำยานางนี่เขาจะตองเลยยันมันมีเศษยานางมนตกลงใส่เขาก็จะตองเอา แต่นำมันนำยาด่างในเนื้อถวยสำหรับไฟเนี่ยมันใส่ไฟไฟแห้งเนาะแล้วก็จะมาใส่เ็ดหูนูก,กับหอึแต่ว่าบางสูตรเนี่ยจะใส่พร้อมกันเลยก็ได้บ่าเป็น,นยัง ใบอบนั่นก็ลองวิธีนี่เราเบิง้งน้ำยานางนะคจะจงมาใส่เขาเบือรประมาณอันถวยน้อยนึงก็ได้นี่ก็ะตองตองใส่แล้วก็คนคนคนให้ทัว่วสำหรับแกงนะให้หมอฝุดก่อนเขาจึงเอาเขาเบือใส่อย่ามันติดกคนหมอกระมันคนเอาหน้เด้อ ลังจากนั้นแม่นเฮาจะมาตองปะเดกใส่นี่มน1จองหรเทียบใส่บวงก็ประมาณ3บวงแกงให้มันนัวปะเดกนนึงมันจึงแซ่บสําหรับแกงหน่อไม้หั่นนะแต่ว่าบางคนบ่มักอันปะเดกนี่ใ,ใส่ยังใส่ใส่กะปิแทน แล้วเขามาใส่เห็ดเข็มค้นให้ให้เข่ากันใส่มะแขงลองมังเด้อสูตรนี้นะใส่มะแขงน้ำแป้งน,นัวกับเครื่องบวงกันกาแฟบ่ใส่ลายกระแซ็บน้ำใหม่ใหม่ เกลือเน่ยใส่ครึ่งบวงแกงหรือว่าซีมเบ,บิ่งก่อนก็ได้ดลังจากนั้นมันเฮาะจะใส่อัะนน่ะผักแกงน้ำมันเป็นใส่เวลาประมาณ25นาทีก็ถือว่าอันสําเร็จเพราะว่าเพื่อมันจืดอย่านางแล้วเขาเบื่อเด้ หซีมเบงแล้วเขาจึงมาใส่ผักขยงถือว่าปรุงรสชาตพอดีแล้วก,กใ็ใส่ใส่ผักขยงถือว่าเป็นอันสำเร็จตักเลยพร้อมเสิร์ฟหอมผักสังเงงเวลาก,กินกับนี่อาจจะใส่ผัก ภาเวนภาคอีหินไทยบมีกือภาคเกษมมามากินน้ำกันกินตอนหอนๆแซบๆลองไปเห็ดกินบังเดอร์แกงน้ำไม้แบบบ้านเฮาไฟมักลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายขอขอบใจ